สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับวันนี้นี่พามาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารนะครับข้างหน้านี่เป็นป้ายเขียนว่า Unseen มุกดาหารนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงนี้นี่เขาเรียกกันว่าอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ภายในอำเภอเมืองของจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ครับ นี่คือบริเวณของหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับ จะมีในส่วนของเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงด้านนี้นี่จะเป็นแผนที่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแห่งนี้ครับนี่ก็คือจุดสตาร์ทนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะไปยังส่วนต่างๆครับด้านหน้าที่อยู่ใกล้ๆกันนี่ก็เป็นจุดไฮไลท์ภายในสถานที่ ภายในภูผาเทิบแห่งนี้ก็คือกลุ่มหินเทิบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตกนะครับ มีลานมุจลินนะครับซึ่งจะมีดอกไม้ขึ้นอยู่เรียงรายเลยนะครับมีผางอยผาอูดนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวนะครับ มีจุดของน้ำตกถ้ำพระนะครับ มีจุดของถ้ำลอดนะครับน้ำตกผามะนาวแล้วก็ ผาไซนะฮะ ส่วนตรงด้านนี้นี่เป็นในส่วนของข้อห้ามนะครับ เรียกว่าสิ่งที่ต้องห้าม ไม่สามารถกระทำได้ครับเวลามาเที่ยวชมภายในอุทยานแห่งชาติที่ภูผาเทิบแห่งนี้ครับ ก็ห้ามให้อาหารสัตว์ห้ามขีดเขียนห้ามล่าสัตว์ห้ามส่งเสียงดังอะไรพวกนี้นะฮะ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางที่เขาวางเอาไว้ครับนี่คือบริเวณในส่วนของด้านหน้านะครับ เนี่ยครับอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ห้าสิบเก้าของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีเนื้อที่นี่ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ไร่นะฮะ เนี่ยตรงด้านนี้นี่ จะเขียนคำว่าเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ เฉลิมพระเกียรติภูผาเทิบนะครับอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบก็ครอบคลุมทางด้านของอำเภอเมืองมุกดาหารแล้วก็อำเภอดอนตาลนะครับ เพราะว่าภายในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่ มากกว่า สามหมื่น ไร่ก็ค่อนข้างจะกว้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ตรงข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นในส่วนของ จุดไฮไลท์ครับที่จะมาเที่ยวชม บรรยากาศภายในภูผาเทิบก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มหินเทิบนะครับเนี่ยครับก็อยู่ไม่ไกลจากที่ทำการของอุทยานแห่งชาตินะครับเดินไปแค่ตรงนี้ครับเอาครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปสำรวจกันครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ บริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มหินเทิบนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยครับที่นักท่องเที่ยวต่างก็ต้องการมาเที่ยวชมนะครับ บริเวณภายในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแห่งนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะก้อนหินในรูปทรงรูปลักษณ์ต่างๆซึ่งดูค่อนข้างจะแปลกตานะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญเลยทีเดียวครับภายในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบในจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ก็เป็นลักษณะหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับแล้วก็มีอายุเก่าแก่ยาวนานครับเพราะว่าเป็นหินทรายซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปีนะครับ นี่ครับก็เดินมาไม่ไกลจากบริเวณที่เป็นที่ทำการของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบเท่าไหร่นะครับเรียกว่าอยู่บริเวณด้านหลังนี่เองครับเดินมาใกล้ๆกันนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปพาสำรวจบรรยากาศ บริเวณ จุดที่เป็นกลุ่มหินเทิบให้ได้ชมกันครับมาติดตามรับชมกันครับ ลักษณะทางเดินนี่ก็จะเป็นลักษณะทางเดินที่ อาจจะชันและลื่นไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะมาในช่วงที่เรียกว่า หลีกเลี่ยงในช่วงที่หน้าฝนนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะค่อนข้างจะลื่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สวมใส่รองเท้าให้มัน มีความสบายนะครับ เดินง่ายๆแล้วก็สามารถ ที่จะป้องกันการลื่นได้นะครับ นี่ครับก็จะเป็น หินทรายในรูปทรงรูปลักษณ์ต่างๆ เนี่ยผมก็พยายามจะถ่ายบรรยากาศของ ภายในจุดที่เป็นกลุ่มหินเทิบให้ได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นี่เขาจะมีข้อมูลครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้นะฮะ นะครับต้นไม้ที่อยู่ติดๆกันนี่ก็คือต้นกร่างนะครับ เนี่ย เนี่ยพบได้ทั่วไปครับ ในประเทศอินเดียนะครับศรีลังกา พม่าแล้วก็ประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นจุดด้านในแล้วนะครับ เนี่ยก็หินต่างๆนี่ก็ดูมีลักษณะ ค่อนข้างสวยงามแปลกตาเลยทีเดียวนะครับ เป็นหินทรายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ เกิดขึ้นเพราะว่า ถูกกัดเซาะโดยพวกลมนะครับแล้วก็พวกแสงแดดนะครับ นอกจากพวกลมแสงแดดแล้วก็ยังมีพวกบรรดาสายฝนนะฮะ เนี่ยครับ ก็เป็นการกัดเซาะ รูปทรงในรูปลักษณ์ต่างๆครับแล้วแต่คนเขาจะ จินตนาการกันไปนะครับบางทีก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับมงกุฎนะครับ บางทีก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับพวกจระเข้นะฮะ หรือไม่ก็พวกเก๋งจีนนะครับพวกเครื่องบินไอพ่นนะครับ หรือว่าพวกจานบินนะครับ นี่ครับบรรยากาศตรงด้านนี้ครับ ตรงนี้นี่มองดูไปนี่ลักษณะนี่ก็จะเหมือนพวก เป็นเครื่องบินไอพ่นก็ได้นะครับหรือว่าจะมองเป็นแบบ พวกปลาโลมาอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย สำหรับหินตรงนี้ครับตรงด้านหน้าที่ผมชี้ดูนะครับ ก็สำหรับเส้นทางสำรวจ ธรรมชาตินี่ก็มีเส้นทางระยะค่อนข้างจะ ยาวเหมือนกันนะครับให้ได้ เห็นพวกบรรดา หินในรูปทรงรูปลักษณ์ต่างๆครับรวมไปถึง เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ ได้เห็นพวกบรรดาป่าไม้นะครับ พวก บรรดา ธรรมชาติต่างๆครับที่ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น จุดของ หินเทิบอยู่นะครับตรงส่วนนี้นะครับ ถือว่านักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวกันหลักๆก็ตรงจุดนี้นะครับ มาชมความสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้นี่ก็มีลมพัดกันค่อนข้างแรงนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะมีประวัติให้อ่านนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ การเกิดดินแล้วก็สังคมพืชนะครับ ก็นอกจากที่จะได้เห็นพวกบรรดา สิ่งต่างๆครับโดยเฉพาะพวกหินทรายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติพวกป่าไม้ต่างๆเนี่ยก็ยังได้ความรู้นะครับเป็นการศึกษาธรรมชาติไปในตัวเพราะเขาจะมี ประวัติให้ได้อ่านครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการเกิดของดินนะครับ ประวัติของต้นไม้พันไม้ชนิดต่างๆนะ ก็ถือว่ามีความสวยงามแปลกตานะครับ สำหรับหินทรายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปีนะฮะ จริงๆเขาก็จะมีจุดที่เป็นถ้ำนะครับจุดที่เป็น น้ำตกนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ไม่มีน้ำตกให้ได้ชมนะครับเพราะว่าเป็นช่วงปลายปีนะครับ ถ้าจะเหมาะในการมาชมน้ำตกเนี่ยก็คือในช่วงกลางกลางปีนะครับ ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเดือนกันยาอะไรพวกนี้นะ ตรงนั้นนี่ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งครับซึ่งเป็น หินเทิบขนาดใหญ่นะครับ ก็มีลักษณะสวยงามแปลกตานะครับ รู้สึกว่าด้านหน้านี่เขาจะเป็น ในส่วนของลานมุจลินนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็น จุดท่องเที่ยวครับที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับ เนี่ยครับตรงก้อนหินด้านหน้านะครับเขาเขียนคำว่า ยินดีต้อนรับสู่ลานมุจลินนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เป็นลานกว้างๆนะครับ ไม่ได้มี พวกหินซ้อนต่างๆแล้วนะครับแต่ก็จะมีพวกบรรดา ดอกไม้นะครับ ให้ได้ชมกัน ครับก็จะเป็นในส่วนชื่อของดอกไม้ป่าที่ขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งสิ้นห้าชนิดครับก็จะมีดอกดุสิตามณีเทวาทิพเกสร สลัดจันทร์แล้วก็สร้อยสุวรรณานะครับ เนี่ยครับตรงส่วนที่เป็นดอกไม้ป่าขึ้นชูช่อในช่วงฤดูหนาวครับผมมาในช่วงปลายปีพอดีครับก็ตรงกับช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่เท่าที่สำรวจเท่าที่สังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่าดอกไม้ป่าที่ขึ้นบริเวณลานมุจลินแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแห้งเหี่ยวนะครับแล้วก็ ค่อนข้างไร้ชีวิตชีวาเลยทีเดียวนะครับ ตรงด้านหลังดอกไม้ป่าที่เห็นหลังคาตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของศาลานั่งพักนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของลานหินกว้างๆครับที่อยู่บริเวณลานมุจลินครับซึ่งลานมุจลินเนี่ยจุดไฮไลท์ก็จะมีตรง ดอกไม้ป่านี่ครับดอกไม้สิบห้าชนิดซึ่งดอกไม้พวกนี้เนี่ยก็เป็น ดอกไม้พระราชทานครับชื่อจึงมีความไพเราะพอสมควรเลยนะครับ นะครับถ้าเดินไปด้านฝั่งนี้นะครับเดินไปอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรถึงแปดร้อยเมตรเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นจุดชมวิวนะครับ เนี่ยครับ ตรงลานหินกว้างๆแบบนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออภัยด้วยครับสำหรับเรื่องที่มี เสียงลมแทรกเข้ามาตลอดระยะเวลาที่ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยลมที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยค่อนข้างพัดแรงเลยทีเดียวครับไม่เฉพาะที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับที่อื่นๆนี่ก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับมีลมแทรกเข้ามาตลอดระยะเวลานะครับ แต่ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าการมีลมแทรกเข้ามาเนี่ย มันทำให้ อากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นสบายครับแล้วก็ไม่ร้อนนะครับถึงแม้ว่าจะมีแดดแรงนะครับแต่ก็มีลมพัดเข้ามาเนี่ยทำให้สามารถเดินสำรวจบรรยากาศได้แบบสบายๆครับแม้อาจจะมีปัญหาในการฟังคลิปไปบ้างนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่เน้นการตัดต่อนะครับผมเน้นให้ได้ฟังบรรยากาศแบบจริงๆครับจากสถานที่จริงๆนะครับ ไม่มีการมาตัดต่อใส่เพลงหรือว่าใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานานะครับ ให้พวกท่านเนี่ยได้ชมบรรยากาศแล้วก็ฟังบรรยากาศแบบ เสียงแบบจริงๆนะครับจากสถานที่จริงๆนะฮะ นี่ครับป้ายตรงนี้ครับเขาจะเป็นคำเขียนว่าผาอูฐกับผางอยนะครับ ผาอูฐนี่เดินตรงไปครับห้าร้อยเมตรนะครับ ส่วนผางอยนี่ก็เดินตรงไปอีกแปดร้อยเมตรนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับที่ตั้งอยู่ ภายในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ลานหินกว้างๆเลยครับตรงนี้ มองไปไกลๆตรงนู้นเลยนะครับจะเป็นเทือกเขานะฮะ ก็สามารถเห็นวิวของ ที่มุกดาหารได้พอสมควรเลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่อยู่บริเวณ ลานหินกว้างนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าลานมุจลินนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตั๋วค่าเข้าชมนะครับ นะครับ สำหรับค่าเข้าชมนี่ผู้ใหญ่ชาวไทยนี่เขาคิดคนละยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้ามีรถมาด้วยเขาจะคิดค่ายานพาหนะเพิ่มครับ ก็เป็นราคาสามสิบบาทก็รวมกันแล้วเนี่ย เสียประมาณห้าสิบบาทนะครับ สำหรับค่าเข้าชมรายบุคคลยี่สิบบาทแล้วก็ค่ารถห้าสิบ สามสิบบาทนะครับ แต่ถ้าท่านเป็น คนที่อายุเกิน หกสิบ ปี หรือว่าเป็นสวครับ เป็นผู้สูงวัยก็ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ สามารถเข้าชม บรรยากาศภายในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ ได้แบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็คือในจุดของลานมุจลินครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้เรื่องราวการรีวิว คลิปของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดมุกดาหาร ก็คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผม MarkMetalFootballTravel คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ